สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับเด้อกะยินดีต้อนรับสู่พื้นดินเกษตรครับตามรอยเกษตรบ่าวโอคนเดิมคนเก่ามากแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนะครับเป็นข้าวเหนียวพันธุ์อุบลนะครับพี่น้องครับ กะ เกี่ยวแล้วเอามาตากหน้าบ้านนะครับตากหน้าบ้านก็บ่ได้ปลูกขายนะครับปลูกไว้กินนะครับแล้วก็เอามาเป็นข้าวปลูกของปีหน้านะครับพี่น้องครับแปลงนี่ก็เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานนะครับพี่น้องครับหนึ่งไร่สามงานกับบ่หลายนะครับแต่ว่าสิเน้นๆด้วยผลผลิตนะครับสิเน้นด้วยผลผลิตด้วยคุณภาพอัดแน่นเข้าไปเลยนะครับก่อนสิเก็บเกี่ยวนี่บ่าวโอก็ใส่ปุ๋ยอยู่สองช่วงมาได้ครับพี่น้องครับเพื่อเน้นๆเลยก็ใส่ปุ๋ยช่วง เร่งต้นเร่งใบนะครับ ช่วงนั้นก็ใส่ สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับสี่หกศูนย์เลยผสมกับสูตร สิบห้า สิบห้านะครับพี่น้องครับใส่เลยช่วงนั้นนะครับแล้วช่วง ตั้งท้องรับร่วงบ่าวโอก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบนะครับตั้งท้องรับร่วงนี่ก็ใส่สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ใส่สองช่วงนะครับแล้วก็ อัดแน่นด้วย แร่ธาตุอาหารนะครับแล้วก็จะมาเกี่ยวนะครับเมื่อนี้ก็หนึ่งไร่สามงาน ก็ได้ รถอุ้มหนึ่งนะครับพี่น้องครับรถอุ้มหนึ่งกับอุ้มใหญ่ของคูโบต้านะครับก็อุ้มหนึ่งก็สิได้ตันขึ้นอยู่ครับไร่สามงานได้ตันขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่า ก็สามารถ บริโภคหรือว่ามีกินได้ทั้งปีอยู่แล้วนะครับครอบครัวหนึ่งสำหรับโอ้ครอบครัวก็สามสี่คนนะครับก็ อยู่ได้ทั้งปีนะครับพี่น้องครับ เอาละครับแล้วก็พาพี่น้องมาอัปเดตราคา ข้าวนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาข้าวเนี่ยเป็นจังใดแน่เนาะครับเนาะกับประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับพี่น้องครับกับราคาข้าวก็ขอสิบห้านะครับกับราคายังดีอยู่นะครับเนี่ยกับบ้านลงนะครับราคาตอนนี้ก็แสนละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับก็คิดเป็นกิโลก็กิโลกรัมละ สิบเอ็ดจุดสี่สิบ สตางค์นะครับก็โลละ สิบเอ็ดจุดสี่ บาทนะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับพี่น้องครับ ก็อยู่ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะครับก็เป็น สิบเอ็ด บาทปลายๆนะครับเนาะส่วนข้าวเหนียวนะครับพี่น้องท่านใดที่เก็บเกี่ยวช่วงนี้อยากเอาไปขายนะครับราคาช่วงนี้ก็จะอยู่ที่เก้าบาทจุดห้าสตางค์นะครับพี่น้องครับเก้าบาทจุดห้าสตางค์ก็ถือว่าราคาดีนะครับพี่น้องครับข้าวเหนียวก็ผู้ใดเฮ็ดหลายนะครับได้หลายนี่ก็น้ำหนักดีอยู่แล้วครับข้าวเหนียวน้ำหนักดีอยู่แล้วเอาไปขายราคาเก้าบาทถึงสิบบาทนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้องครับ ส่วนของบ่าวโอเองก็บ่มีขายครับข้าวเหนียวนะครับก็มีเกี่ยว ไรมันหน่อยนะครับเอาไว้กินแล้วเอาไว้เฮ็ดข้าวปลูกปีหน้านะครับก็จะเน้นเป็นข้าว ข้าวเจ้าข้าวหอมมะลินะครับกข สิบห้านี่ก็เกี่ยวไปแล้วนะครับขายไปแล้วนะครับก็เหลือ กขหนึ่งศูนย์ห้ามะลิใหญ่นะครับก็สิเกี่ยวในสัปดาห์ถัดไปนะครับรอมันแก่เต็มที่ก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เอามาแชร์มาแบ่งปันราคาข้าวและบรรยากาศการ เกี่ยวข้าวนะครับเอาไปตากอยู่ลานหน้าบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปกันด้วยครับขอบคุณครับ
有有有有有。